สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมนายพัชรพรหมดีนะครับ ติดต่อมาจากธนาคารกรุงไทย ขออนุญาตเรียนสายคุณชาติชายครับ
ครับ ครับกำลังพูดครับ
ครับที่ทางเราติดต่อเข้ามาในวันนี้ เนื่องจากวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา ทางธนาคารอยากทราบว่าคุณชาติชายนะครับ ได้มอบอำนาจให้นายคมกฤษพิชิตสุวรรณมาเปิดบัญชีแทนหรือเปล่าครับ
ไม่ได้ส่งครับไม่ได้มอบครับ
แล้วคุณชาติชายได้รู้จักกับนายคมกฤษคนนี้เป็นการส่วนตัวไหม
ไม่รู้จักครับ
ครับถ้าหากว่าคุณชาติชายยืนยันนะครับ ทางธนาคารคาดว่านายคมกฤษคนนี้ อาจจะแอบอ้างเอาข้อมูลส่วนตัวของคุณชาติชายมาเปิดบัญชี
ครับ
โดยที่คุณชาติชายไม่ทราบเรื่องนี้ถูกต้องไหมครับ
ไม่ทราบเรื่องเลยครับ
ครับซึ่งทางธนาคารนะครับ ได้ทำการตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว ว่านายคมกฤษคนนี้นะครับภูมิลำเนาของเขาได้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ ครับ
แต่เขาได้แอบอ้างเอาข้อมูลส่วนตัวของคุณชาติชายนะครับ มาเปิดบัญชีที่ธนาคารกรุงไทย
ครับ
สาขาเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลจากภูมิลำเนาของคุณชาติชายถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ครับทางธนาคารนะครับ จึงคาดว่านายคงกฤษคนนี้เขาอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ จึงได้แอบอ้างหรือว่าปลอมแปลงเอกสารส่วนตัวของคุณชาติชายมาเปิดบัญชี
ครับผม
เพื่อนำไปเป็นบัญชีม้านะครับ
ครับ
คุณชาติชาย
ครับผม
คุณชาติชายพอเข้าใจไหมครับ
อ๋อก็ เข้าใจฮะเข้าใจ
ครับซึ่งถ้าหากว่าคุณชาติชายนะครับ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบัญชีเล่มนี้จริง ๆ ทางธนาคารขอแนะนำให้คุณชาติชายนะครับ
ครับ
เข้าแจ้งความกับสภ.ที่เกิดเหตุ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ครับ
เขาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและดูไฟล์จากกล้องวงจรปิดนะครับ
ครับผม
จะได้นำข้อมูลตรงนี้มาดำเนินคดีกับนายคงกฤษคนนี้ได้ถูกต้องนะครับ
คมกิจนามสกุลอะไรครับ
นายคมกฤษพิชิตสุวรรณครับ
อ๋อครับ
ไม่ทราบว่าคุณชาติชายนะครับ สะดวกเข้าแจ้งความกับสภ.ที่เกิดเหตุหรือเปล่าครับ
อ๋อสพที่เกิดเหตุโคราชเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไปไม่ได้เราตอนนี้ ไม่สะดวกเลยอ่ะ
แล้วคือในส่วนตรงนี้คุณชาติชายไม่สะดวกเดินทางมาแจ้งความถูกต้องไหม
ไม่สะดวกไปนะครับ แจ้งแถวบ้านได้ไหมแจ้งแถวบ้านได้ไหม
ครับ ก็คือในส่วนตรงนี้นะครับ คุณชาติชาย
ครับ
สามารถแจ้งได้นะครับ
ครับ
แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเขาก็จะให้คุณชาติชายนะครับ ไปแจ้งความกับสภ.ที่เกิดเหตุอยู่ดีนะครับ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่สามารถลงพื้นที่ตรวจสอบแทนได้นะครับ
อ๋อ ครับ
ครับแต่ในส่วนตรงนี้นะครับคุณชาติชายไม่สะดวกเดินทางมาแจ้งความกับสภ.ที่เกิดเหตุถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะครับคุณชาติชาย
แจ้งแถวบ้านไว้ก่อนได้ไหม
อะไรนะครับ
แจ้งแถวบ้านไว้ก่อนได้ไหม
ก็คือเดี๋ยวในส่วนตรงนี้นะครับคุณชาติชายเดี๋ยวทางธนาคารนะครับจะให้คุณชาติชายคุยสายกับผู้จัดการของธนาคารนะครับเพื่อให้ทางผู้จัดการนะครับ
ครับผม
อะไรนะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวรบกวนคุณชาติชายถือสายรอสักครู่หนึ่งนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะกับวินาทรัพย์เจริญกุลค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้จัดการ
สวัสดีค่ะคุณชาติชาย
สวัสดีครับท่านผู้จัดการ
ในส่วนนี้คุณชาติชายติดขัดปัญหาด้านใดคะคือในส่วนตรงนี้ไม่สะดวกไปดำเนินการแจ้งความในพื้นที่เกิดเหตุด้วยตัวคุณเองเหรอคะ
ใช่ครับ
แต่ในการแจ้งความนะคะผู้เสียหายต้องเข้าดำเนินการแจ้งความในพื้นที่เกิดเหตุนะเพราะต้องเป็นเขตความรับผิดชอบของทางเจ้าหน้าที่นครราชสีมาโดยตรงเขาจะได้ดำเนินการทั้งลงตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุ
เออ
ตรวจสอบทั้งพนักงานสาขาดังกล่าวเองว่ามีการทุจริตร่วมด้วยหรือเปล่าและที่สำคัญก็คือจะตรวจสอบภาพทางกล้องวงจรปิด
ครับ
นะคะเพื่อที่จะได้ตามตัวนายคมกฤษพิชิตสุวรรณ
ครับ
มาดำเนินคดีทางกฎหมายและรับผิดชอบในส่วนตรงนี้ให้คุณได้ด้วยนะคะแล้วก็จะออกเป็นใบรับรองการแจ้งความให้
ครับ
หลังจากนั้นคุณชาติชายก็นำใบรับรองการแจ้งความที่ได้ไปดำเนินการติดต่อกับทางธนาคารกรุงไทยนะคะสาขาใกล้บ้านก็ได้แนบพร้อมบัตรประชาชนตัวจริงเข้าไป
ครับผม
เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ก็ทำการอายัดบัญชีเล่มนี้และนำชื่อคุณออกจากระบบทันทีนะคะ
ครับผม
แต่ในส่วนตรงนี้คุณชาติชายก็คือไม่สะดวกไปดำเนินการแจ้งความในพื้นที่เกิดเหตุ
อ๋อไม่สะดวกเลยครับไม่สะดวกเลยครับไม่มีรถไฟเลยฮะ
ถูกต้องไหมคะ ถ้าหากว่าในกรณีนี้คุณชาติชายไม่สะดวกอาจจะด้วยระยะทางบวกด้วยเวลาหรือบวกกับค่าใช้จ่ายเองคุณไม่สะดวกจริงๆนะคะทางธนาคารกรุงไทยยินดีนะคะที่จะทำการช่วยเหลือด้วยการช่วยเปิดระบบต่อสายด่วนประสานงานไปยัง191สภ.นครราชสีมาเพื่อให้คุณได้เข้าดำเนินการแจ้งความเบื้องต้นไว้ก่อนได้นะคะซึ่งในส่วนตรงนี้ทางธนาคารจะไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
อ๋อ ขอบคุณมาก
และเดี๋ยวจะทำการแฟกซ์เอกสารที่เขานำมาเปิดบัญชีพร้อมข้อมูลของนายคมกิจแฟกซ์ไปที่สภ.ในพื้นที่เกิดเหตุให้พร้อมเลยเพื่อนำไปประกอบเป็นหลักฐานในการแจ้งความเพิ่มเติม
ครับ ครับผม
นะคะ ซึ่งในส่วนนี้ถ้าหากว่าคุณชาติชายไม่สะดวกจะให้ทางธนาคารประสานงานเพื่อช่วยเหลือคุณในส่วนนี้ไหมคะ
อ๋อ ช่วยประสานงานให้ด้วยครับ
ในส่วนนี้คุณชาติชายพอจะมีกระดาษปากกาจดข้อมูลไหมดิฉันจะให้คุณจดข้อมูลเพื่อเป็นในการแจ้งความส่วนเอกสารที่เหลือเดี๋ยวทางธนาคารจะแฟกซ์ไปที่สภ.ในพื้นที่เกิดเหตุให้พร้อมเลยนะคะ
อ๋อครับ ครับ
ค่ะถ้าได้กระดาษปากกาแล้วแจ้งนะคะจะได้จดข้อมูลไว้แจ้งความนะคะ
อ๋อเดี๋ยวหากระดาษก่อนนะ
ค่ะถ้าได้กระดาษปากกาแล้วแจ้งค่ะ
เออกระดาษได้แล้วครับ
ค่ะเดี๋ยวให้คุณชาติชายจดข้อมูลตามดิฉันนะคะให้จดนะคะว่าได้รับแจ้ง จากธนาคารกรุงไทย
ได้รับแจ้งจากธนาคารกรุงไทยนะครับ
ได้รับแจ้งจากธนาคารกรุงไทยนะคะ
ครับ
ทันไหมคะ ว่าถูกนายคมกฤษพิชิตสุวรรณ
ขอทันครับ สาขาอะไรครับ สาขาอะไรครับ
สาขาเซ็นทรัลนครราชสีมาค่ะ
เซ็นทรัลนะฮะ
ค่ะเซ็นทรัลนครราชสีมา
ครับ
ว่าถูกนายคมกฤษพิชิตสุวรรณ ว่าถูกนายคมกฤษพิชิตสุวรรณ
ครับ
ได้แอบอ้างสวมรอย ได้แอบอ้างสวมรอย
ได้แอบอ้าง สวมรอยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นำเอาข้อมูลส่วนตัว นำเอาข้อมูลส่วนตัว
ส่วนตัวครับ
ค่ะไปเปิดบัญชี
ไปเปิดบัญชีครับ
ค่ะเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ค่ะ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2568
ครับ เมื่อวันที่
ค่ะต่อไปนะคะเป็นเลขบัญชีนะคะที่เขาเปิดภายใต้ข้อมูลของคุณนะคะเลขบัญชี
16 พฤษภาคมครับ ครับ
679
ครับ 679
704
704
1004 ค่ะ
1004ครับ
ขออนุญาตทวนอีกรอบนะคะ 679 704 1004 นะคะเดี๋ยวต่อไปให้ใส่ชื่อดิฉันไปด้วยค่ะ
ครับ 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 ครับ
พนักงานแจ้งเรื่องค่ะ
ครับ
พนักงานแจ้งเรื่องนะคะนางสาวกาวินาทรัพย์เจริญกุล
ชื่ออะไรนะ
นางสาวกาวินาทรัพย์เจริญกุลค่ะกาวินาเขียนถูกไหมคะกอไก่วอแหวน
กรุณาทรัพย์เจริญกุลนะ
กอไก่วอแหวนสระอินอเนนสระอาค่ะ
กะวุนาเหรอ
กะวินาค่ะกอไก่วอแหวนสระอิ
กะวินาอ๋อกะวินา
ใช่นอเนนสระอานะคะกะวินานามสกุลทรัพย์เจริญกุลค่ะ
ครับ
ทรัพย์เจริญกุล
ครับ
ค่ะข้อมูลในส่วนตรงนี้เป็นข้อมูลที่คุณชาติชายต้องไว้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเดี๋ยวรบกวนให้คุณชาติชายนะคะทวนข้อมูลที่ดิฉันให้คุณจดไปเมื่อสักครู่ด้วย
อ๋อครับ
นะคะเพราะว่าในการแจ้งข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะคะทวนข้อมูลสักครู่ค่ะ
ครับ ก็ได้รับแจ้งจากผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขานครราชสีมานะครับ ชื่อนางสาวกวินาทรัพย์เจริญกุลนะครับ
ค่ะ
ว่าสาขาเซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ ว่าถูกนายคมกฤษพิชิตสุวรรณแอบอ้างสวมรอยนำเอาข้อมูลส่วนตัว
ค่ะ
ไปเปิดบัญชีเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 เลขบัญชี 679-704-1004 ครับ
ค่ะข้อมูลในส่วนตรงนี้เป็นข้อมูลที่คุณต้องไว้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่
ครับ
เดี๋ยวในส่วนตรงนี้ทางธนาคารจะทำการเปิดระบบประสานงานไปยังสภ.นครราชสีมาเพื่อคุณชาติชายได้เข้าดำเนินการแจ้งความเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวฉันจะให้ทางเจ้าหน้าที่เขาทำการแจกเอกสารที่เขานำมาเปิดบัญชีพร้อมข้อมูลของนายคมกิจจัดไปที่สภ.ในพื้นที่เกิดเหตุให้พร้อมเลยนะคะเพื่อนำไปประกอบเป็นหลักฐานในการแจ้งความและหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่เขาจะทำการรวบรวมข้อมูลที่คุณชาติชายแจ้งเข้าไปนะคะและเอกสารที่ทางธนาคารจะส่งเข้ามา
ครับ ครับ ครับ
รวบรวมเพื่อประกอบการเป็นหลักฐานแล้วเขาจะดำเนินการลงตรวจสอบพื้นที่ในส่วนนี้ให้กับคุณได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นะคะและหลังจากนั้นเขาจะออกเป็นใบรับรองการแจ้งความให้ก็ให้คุณชาติชายแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเลยนะคะว่าให้ออกใบรับรองการแจ้งความให้กับคุณ2ฉบับ นะคะฉบับแรกให้กดส่งไปที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ให้เลยเพื่ออายัดบัญชีเล่มนี้ส่วนใบรับรองการแจ้งความอีกหนึ่งฉบับนั้นให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจัดส่งไปตามที่อยู่ของคุณชาติชายเองเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานยืนยันว่าได้มีการเข้าดำเนินการแจ้งความวันที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหากว่ามีผลกระทบทางด้านกฎหมายตามมาคุณจะได้มีใบรับรองการแจ้งความเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวคุณเองว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้งานบัญชีเล่มนี้
ครับ ครับ ครับ
นะคะอย่าลืมขอใบรับรองการแจ้งความเพื่ออายัดบัญชีนะคะ
ครับผม
ค่ะในส่วนนี้คุณชาติชายเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าจะต้องแจ้งความว่าอย่างไรนะคะ
ครับ
ค่ะถ้าหากเข้าใจแล้วนะคะรบกวนให้คุณชาติชายถือสายรอสักครู่นะคะ
ครับผม
ห้ามวางสายและพักสาย
ครับ
ดิฉันกวินาทรัพย์เจริญกุลจะทำการเปิดระบบต่อสายด่วนประสานงานไปยังสภ.นครราชสีมาเพื่อคุณได้เข้าดำเนินการแจ้งความเบื้องต้นไว้ก่อนกรุณาถือสายรอสักครู่ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้กำกับ สวัสดีครับ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนครราชสีมาใช่ไหมครับ
ครับผมร้อยตำรวจโทครับร้อยตำรวจโทพนักงานสอบสวนครับ
อ๋อร้อยตำรวจโทนะฮะ
ครับผม
ร้อยตำรวจโทอะไรนะครับ
ร้อยตำรวจโทวิริยะมูลป้อมครับตำแหน่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครราชสีมาครับ
วิริยะมูลป้อมนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมคือ
ว่าแต่เข้ามาเรื่องอะไรหรือเปล่าครับติดต่อเข้ามามีเหตุมีเรื่อง
ผมได้รับแจ้งจากผู้จัดการธนาคารกรุงไทยนครราชสีมานะครับ ชื่อ
เกิดอะไรขึ้น
นางสาวกวินาทรัพย์เจริญกุลนะครับ ว่า ผมเนี่ยได้ถูก นายคมกฤษพิชิตสุวรรณ แอบอ้างสวมรอยนำเอาข้อมูลส่วนตัวไปเปิดบัญชี เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ครับ เลขบัญชี 679-704-1004 ครับ อยากจะให้ท่าน สารวัตรช่วยออกใบรับรองให้2ฉบับนะ ส่งไปที่ธนาคาร1ฉบับ อีกฉบับหนึ่งส่งมาให้ผมครับ
อ๋อครับผม เดี๋ยวใจเย็นก่อนเนาะก่อนที่จะมีการออกเอกสารการแจ้งความให้กับตัวของคุณได้เนี่ยนะครับก็ต้องมีการ
ครับ
สอบถามนะครับถึงข้อเท็จจริงก่อนเนาะถึงฐานที่มันเกิดเหตุตรงนี้ก่อนนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวหมวดสอบถามหน่อยเนาะคือเวลาที่เราใช้เอกสารไปเนี่ยนะครับมีการเซ็นระบุหรือเซ็นกำกับเนี่ยชัดเจนไหมครับเอกสาร
ผมไม่ได้มอบอำนาจไปนะฮะสงสัยจะถูก แอบอ้าง เซ็นไปเองนะฮะผมไม่ได้เซ็นนะครับ
คือเราเนี่ยฟังให้เข้าใจนะ ตัวของคุณเนี่ยใช้เอกสารเนี่ยบ่อยไหม
เอกสารไม่เคยได้ใช้นะครับ
เอกสารไม่เคยได้ใช้
ครับ
แต่ว่าถูกเขาเอาข้อมูลเนี่ยไปทำการแอบอ้าง
ครับ
ซึ่งตัวเราเนี่ยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีคนเอาข้อมูลเราไปแอบอ้างถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับหมวดจะรับเรื่องเนี่ยเอาไว้ให้แต่ว่า เดี๋ยวเบื้องต้นเลยนะครับ
ครับ
ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับนะ
ครับ
เคยมีการเอาเอกสารเนี่ย ไปให้พี่ให้น้องนะครับไปทำอะไรให้ไหม
อ๋อ ก็เคยมอบอำนาจไปให้ ไปมอบอำนาจให้น้องชายไปแจ้งความนะครับ
มอบอำนาจให้น้องชายไปแจ้งความ
ครับ
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับที่ไปแจ้งความ
ตอนนั้นสมุดบัญชีหายครับ
อ๋อตอนนั้นก็คือสมุดบัญชีหาย
ครับผม
พอจะจำได้ไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยที่ทำหายเนี่ยหายไปจากที่ไหนไป
อ๋อพอดีไปธุระที่ตลาดนะครับ แล้วก็พกสมุดบัญชีไปด้วย แล้วก็ซื้อของซื้ออะไรเสร็จแล้วหาสมุดบัญชีไม่เจอครับก็เลยหายไป
ไปซื้อของเราไปซื้อของเราพกสมุดบัญชีไปด้วยเลยครับ
อ๋อพวกก็กะว่าจะไปเบิกเงินที่ธนาคารด้วยนะครับไปซื้อของก่อนไปตลาด
กะว่าเราจะไปเบิกเงินที่ธนาคารก็เลยไปซื้อของที่ตลาด
ครับ
อันนี้ผู้เสียหายเนี่ยชื่ออะไรครับตัวเราเองเนี่ยชื่ออะไร
ผู้เสียหายผมชื่อชาติชายครับ
คุณชาติชาย
ครับ
คุณชาติชายเดี๋ยวผมจะทำการรับเรื่องให้นะครับนะแล้วก็ลงบันทึกประจำวัน
ครับผม
เกี่ยวข้อมูลเบื้องต้น
อ่า ครับผม
คุณชาติชาย เราเองเนี่ยประกอบอาชีพอะไรครับตัวเราอะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำงานนะอยู่บ้านครับ
ตอนนี้คือไม่ได้ทำงานอยู่ที่บ้านแล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรมาครับ
ครับ ก่อนหน้านี้ทำงานบริษัทครับ
ทำงานบริษัทมา
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ตอนทำงานบริษัทเนี่ยมีทะเลาะอะไรกับเพื่อนร่วมงานบ้างไหมครับ
อ๋อ ก็มีปัญหากับลูกน้องบ้างเหมือนกันบางทีเราใช้งานเขามาเขาอาจจะหงุดหงิดอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ
ก็มีเหมือนกันถูกต้องไหม
ครับ
โอเคครับ การแจ้งความนะคุณชาติชายผ่านทางสายด่วนเนี่ยจะมีการบันทึกเสียงเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานให้กับตัวของคุณเอง
ครับ
และช่วงที่ทำการบันทึกเสียงเนี่ยคือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่อนุญาตให้มีเสียงแทรกซ้อนหรือเสียงบุคคลอื่นเข้ามา
ครับ
ประเทศบันทึกเสียงเนี่ยต้องเป็นหลักฐานให้กับตัวของคุณชาติชายเองเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ครับผมแล้วก็สายด่วนที่กำลังเรียนสายอยู่คุณเนี่ยนะครับมีไว้ให้ประชาชนในท้องที่เนี่ย
ครับ
ทำการติดต่อเข้ามานะครับเพื่อดำเนินการในการแจ้งความ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อปิดสายกับตัวของคุณอยู่เนี่ยทางประชาชนเนี่ยเขาจะไม่สามารถทำการติดต่อเข้ามาเพื่อแจ้งความเนี่ยได้
ครับ
ดังนั้นนะครับจะทำการรับเรื่องเราเนี่ยผ่านช่องทางไลน์ของทางสภ.
ครับ
อันนี้คือเราสะดวกไหมหรือว่า
อ๋อสะดวกครับ
ปัจจุบันเนี่ยตัวคุณเนี่ยมีการใช้ไลน์หรือว่าเล่นไลน์อยู่ไหมครับ
อ๋อมีไลน์ครับมีไลน์
มีไลน์เนาะอันนี้คือมี
ครับ
ID ไหมเราจำ ID ไลน์เราได้ไหมหรือว่ายังไง
มี ID ไลน์นะฮะ ID ไลน์
ครับ
Welcome to พลอยเพชรครับ
เดี๋ยวมีตัวอะไรบ้างครับเดี๋ยวสะกดให้ผู้หมวดหน่อยครับ
W นะฮะ
W เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กครับ
ตัวเล็กครับ
ครับ
แล้วก็ตัว E นะฮะ
ตัว G ใช่ไหม
E ฮะ E E English นะ English อ่ะ
E นะครับ
ได้ตัว L นะ L
L นะครับ
R L แล้วก็ตัว C นะ
ครับ
C cat แมวอ่ะ C
ครับ
แล้วก็ตัว O ครับตัว O
แล้วก็ O
แล้วก็ตัว M นะตัว M
ครับ
แล้วก็ตัว E E English อะฮะ
ครับ
แล้วก็ตัว T นะฮะตัว
ครับ
T T Thailand นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัว O นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็พลอยเพชร ตัว P นะตัว P
ครับ
ตัว O นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัว I นะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัว P อีกทีหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ตัวอะไรนะครับตัว T ใช่ไหม
P ครับ P
ตัว E นะ
P ฮะ P ครับ people อ่ะ people อ่ะ
People นะครับ P Poland นะ
เออ P Poland เออใช่ใช่ แล้วก็ตัว E นะ E English อ่ะฮะ
ครับ
แล้วก็ตัว T Thailand นะครับ
ครับ
เวลอ่านว่า Welcome to พลอยเพชรนะครับ
อ๋อก็คือ Welcome to พลอยเพชรเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผู้หมวดลองค้นหาก่อนนะครับนะ
ครับผม
สักครู่ครับ ก็คือพลอยเพชรเป็นชื่อภาษาไทยเนาะ
ครับผม
ชื่อลาย ครับเดี๋ยวตรงนี้รบกวนตัวของคุณนะครับชาติชายเนี่ยเข้าไปดูที่ไลน์หน่อยเนาะเจ้าหน้าที่ส่งคำว่าสวัสดีเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ
ครับผม
เมื่อเจอไลน์สภ.แล้วเนี่ย ให้เรากดรับเพื่อนเสร็จแล้วให้แจ้งชื่อนามสกุลเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวถ้างั้นผู้หมวดขออนุญาตวางสายด่วนเนาะคุณชาติชาย
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
สรุปแล้วก็ ไม่ได้คุยไลน์กับเขานะครับ เพียงแต่ add ไลน์ไปแล้วก็เขาก็ add ไลน์มา ก็ไม่ได้คุยต่อก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันมานะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชมร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ